ค่ะสำหรับกิจกรรมที่สองนะคะศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อสารชีวโมเลกุลค่ะคือเอ่อเมื่อนักเรียนเริ่มทำกิจกรรมนี้เนี่ยหมายความว่าเขาเนี่ยได้เรียนมาแล้วนะคะว่าสารชีวโมเลกุลเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็แบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะแล้วก็มีโครงสร้างแล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะอย่างเช่นโปรตีนเนี่ยประกอบไปด้วยโพลีเปปไทด์นะคะหลายๆสายมาประกอบกันแล้วก็แต่ละโพลีเปปไทด์เนี่ยก็คือประกอบด้วยกรดอะมิโนนะคะหลายๆโมเลกุลมาต่อกันนะคะซึ่งลำดับกรดอะมิโนนี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดโครงสร้างสามมิติของโปรตีนนะคะแล้วก็โครงสร้างสามมิติเนี่ยจะเป็นตัวกำหนด ฟังก์ชันการทำงานของโปรตีนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าโปรตีนหรือว่าสารชีวโมเลกุลอื่นก็แล้วแต่เนี่ยได้รับปัจจัยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์หรือว่าเป็นปัจจัยอื่นๆนะคะเช่นความร้อน พี เอช นะคะ ตรงต่างๆเหล่านี้ค่ะมันมันส่งผลนะคะต่อโครงสร้างของสารชีวโมเลกุลนะคะเหล่านั้นหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็สารชีวโมเลกุลนั้นนะยังคงสามารถทำหน้าที่ต่อได้หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกการสังเกตนะคะแล้วก็ตั้งคำถามนะคะผ่านฐานกิจกรรมที่ครูเป็นคนกำหนดให้นะคะซึ่งมีทั้งหมด หกฐานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยสามารถหาได้ง่ายๆนะคะคุณครูสามารถเตรียมได้นะคะแล้วก็ อันนี้ไม่ได้คาดหวังว่านักเรียนเนี่ยจะตอบได้อย่างลึกซึ้งนะคะเพราะว่านักเรียนเขาอาจจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมด้วยแต่ยังไงเนี่ยเขาจะได้ฝึกการสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามนะคะแล้วก็อภิปรายกันในกลุ่มนะคะ ฐานที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยค่ะจะเป็นการดูเรื่องของการสูญเสียสภาพธรรมชาติของโปรตีนนะคะะเรามาเริ่มกันที่ฐานที่หนึ่งนะคะอันนี้ก็จะ ศึกษาปัจจัย อุณหภูมิหรือว่าความร้อนนั่นเองนะคะซึ่งโปรตีนที่เราใช้ก็คือไข่ขาวค่ะอันนี้คุณครูก็คือเตรียมนะคะเตรียมน้ำร้อนนะคะนะคะหรือน้ำอุ่นนะคะไว้นะคะแล้วก็ไข่ขาวนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ เขาหยด ไข่ขาวลงไปนะคะ ใน น้ำร้อนนะคะที่เตรียมไว้นะคะนักเรียนเขาก็ต้องสังเกตแล้วนะคะอ่าไข่ขาวนะคะ ตอนเริ่มแรกมีลักษณะที่เป็นอ ของเหลวนะคะใสๆ เหลืองๆใช่ไหมคะแต่พอหยดลงไป บนน้ำร้อนอ่าก็ในน้ำร้อนนะคะก็ให้เขาสังเกตนะคะว่า เนี่ยค่ะ นะซึ่งตรงนี้นักเรียนเขาต้องมีความรู้พื้นฐานมามาส่วนหนึ่งใช่ไหมคะว่าในในไข่ขาวเนี่ยโอเคมันประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็แน่นอนมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบเนี่ยคือโปรตีนอะบูมินนะคะเมื่อเมื่อโดนความร้อนเนี่ยค่ะโปรตีนมีการเสียสภาพไปอย่างไรนะคะทำไมของเหลวใสสีเหลืองเนี่ยจึงเปลี่ยนเป็น สีขาวขุ่นนะคะแล้วก็มีลักษณะที่เหมือนจะเป็นเป็นเจลนะคะแข็งนิดๆด้วยนะคะแบบนี้ก็ให้นักเรียนเขาอภิปรายนะคะว่าความร้อนเนี่ยไปมีผลอย่างไรต่อโครงสร้างของโปรตีนค่ะ ฐานที่สองก็ยังคงอยู่ที่โปรตีนนะคะอันนี้เราเปลี่ยนมาใช้นมบ้างนะคะแล้วก็ปัจจัยที่ ทำการศึกษาก็คือ เราใช้น้ำส้มสายชูค่ะซึ่งมันมีองค์ประกอบเป็นกรดอะซิติกนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะศึกษาในเรื่องของปัจจัยของ พี เอช นะคะที่มีผลต่อโครงสร้างของโปรตีนนะคะ ก็ ก็ให้นักเรียนนะคะลองเท ลงไปใน สองภาชนะนะคะเพื่อเปรียบเทียบนะคะ อันนึงก็คือเดี๋ยวเราจะหยด น้ำส้มสายชูนะคะให้นักเรียนหยดน้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็สังเกตซิว่า น้ำนมเนี่ยมันมี การเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นอย่างไรนะคะเมื่อเจอ สารที่เป็นกรดนะคะ นะ กรดนะคะหรือ พี เอช ที่ต่ำเนี่ยไปทำอย่างไรต่อโครงสร้างของโปรตีน นะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ นะคะ อันนี้นะคะก็ให้นักเรียนเขาสังเกตนะคะซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ถ้านักเรียนเขา อยากจะลองว่าเอ๊ะ มีผลจริงๆไหมอันนี้ค่ะอันนี้คือน้ำนมที่ไม่ทำอะไรนี่จะเตรียมน้ำค่ะน้ำลองหยดเทียบไปก็ได้นะคะ อาจจะหยดน้ำลงไปในอีกเพลทหนึ่งก็ได้นะ ให้ลองเทียบกัน นะก็จะเห็นว่าน้ำไม่ได้ไม่ได้ ส่งผลอะไรนะคะแต่ว่าในขณะที่น้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยที่เกิดขึ้นกับนมนะคะ ก็ให้เรียนลองอภิปรายดูว่า น้ำส้มสายชูเนี่ยไปมีผลอย่างไรค่ะ ฐานสุดท้ายของโปรตีนนะคะก็คือจะศึกษาปัจจัยนะคะการเขย่าค่ะการเขย่านะคะมีผลอย่างไรนะคะการใช้แรงนะคะมีผลอย่างไรต่อโครงสร้างของโปรตีนนะคะเราก็จะใช้ คุณครูก็จะเตรียมนะคะ นมนะคะใส่ในหลอดทดลองไว้นะคะเตรียมไว้สักสองหลอดนะคะหลอดหนึ่งก็คือปกตินะคะอีกหลอดหนึ่งเนี่ยนะคะจะให้นักเรียนเขาเขย่านะคะเขย่าแรงๆนะคะหรือถ้า ที่โรงเรียนคุณครูมีเครื่องนะคะ Vortex Mixer นะคะอาจจะช่วยนะคะช่วยได้นะคะตรงนี้ก็จะช่วย นะคะหรือจะเขย่านะคะถ้าเขย่ามือคือให้เขย่าแรงๆนะคะก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็อาจจะสักประมาณห้านาทีนะคะ ค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเทเปรียบเทียบกันนะคะอันนี้ลองเป็นหลอดที่ไม่ได้ทำอะไรใดๆนะคะ แล้วก็นี้ เมื่อเรานำไป เขย่า ก็ อันนี้เนี่ยจะสังเกตยากนิดนึงนะคะนักเรียนจะต้องต้องต้องมองใกล้ๆนะคะ นะคะ เนี่ยจะสังเกตว่า หลอดนมนะคะที่ผ่านการเขย่าแรงๆเนี่ยนะคะให้เรียนเขาลองสังเกตดูนะคะ ว่ามันจะมีการ ตกตะกอนนะคะหรือว่ามีมีมี texture ที่มันแตกต่างไปนะคะจากปกติอย่างไร นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขาอภิปรายดูว่าการเขย่าอย่างเงี้ยมีผลยังไงมีผลมากน้อยนะคะอย่างไรอาจจะเปรียบเทียบกับความร้อนแล้วก็เปรียบเปรียบเทียบกับกรดนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะแต่ก็นี้ก็ พอจะมองเห็นความแตกต่างอยู่ ค่ะ ก็ฐานที่สี่นะคะนี้ก็จะเปลี่ยนมาที่คาร์โบไฮเดรตกันบ้างนะคะก็อันนี้คุณครูค่ะก็จะเตรียมเอ่อเป็นข้าวหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขา ลองเคี้ยวข้าวนะคะเคี้ยวนานๆเลยค่ะนะแล้วก็ บอกซิว่ารสชาติเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขาเชื่อมโยงว่า น้ำลายแล้วก็การบดเคี้ยวเนี่ยมันส่งผลอย่างไรนะคะต่อโครงสร้างของ คาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งในเขาเรียนมาแล้วว่าในข้าวเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะให้นักเรียนเขาเชื่อมโยงไปถึงว่า ข้าวเนี่ยค่ะซึ่งมีองค์ประกอบเป็นเป็นโพลีแซคคาไรด์นะคะประเภทเพศแป้งเนี่ยค่ะ เออทำไมเราถึง ย่อยได้นะคะในขณะที่เซลลูโลสซึ่งก็เป็นโพลีแซคคาไรด์เหมือนกันเนี่ยทำไมเราถึงย่อยไม่ได้นะคะโพลีแซคคาไรด์สองตัวนี้มีโครงสร้างที่แตกต่างกันอย่างไรแบบนี้เป็นต้นนะคะจะไกด์เป็นคำถามให้นักเรียนค่ะ ค่ะอันนี้คุณครูก็จะเตรียมนะคะเป็น เตรียมน้ำไว้นะคะแล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปนะคะก็จะเห็นว่าโอเคน้ำกับน้ำมันมันก็จะแยกชั้นกันนะคะอันนี้เราก็จะสนใจนะคะว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยค่ะซึ่งเป็น detergent นะคะนักเรียนเขาน่าจะมีความรู้เบื้องต้นว่ามันเป็น สารที่ปลายด้านหนึ่งเป็น hydrophilic นะคะอีกปลายด้านหนึ่งเป็น hydrophobic นะคะน้ำยาล้างจานเนี่ยไปทำอะไรนะคะ น้ำกับน้ำมันนะคะ ลองหยดไปแล้วก็ ให้นักเรียนเขาคน ดูซิว่า เมื่อหยดน้ำยาล้างจานนะคะลงไป นะคะ ใน บีเกอร์นะคะที่มีน้ำกับน้ำมันเนี่ย อ่านะคะ ทำไมน้ำกับน้ำมันเนี่ยถึงสามารถที่จะรวมตัวกันได้นะคะในขณะที่อันนี้นะคะไม่ได้หยดอะไรลงไปนะคะ ถ้าเราคน นะคะ คะ น้ำกับน้ำมันเนี่ยก็ก็ยังแยกใช้กันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยไปทำอะไรนะคะนี่เขาต้องเชื่อมโยงนะคะเพื่อที่จะทบทวนในความรู้เรื่องของโครงสร้างของไขมันนะคะแล้วก็สนใจไปถึงคำศัพท์ emulsifier นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึง emulsifier ในสิ่งมีชีวิต ในในตัวเราเนี่ยแหละค่ะเช่นน้ำดีอย่างเงี้ยค่ะอ่ามัน ทำหน้าที่อะไรมีความสำคัญยังไงนะคะแบบนี้เป็นต้นค่ะค่ะก็สารชีวโมเลกุลตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกรดนิวคลีอิกนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เราก็จะโฟกัสเฉพาะ ดี เอ็น เอ นะคะก็จริงๆนักเรียนเขาก็จะเรียนโดยละเอียดอยู่แล้วนะคะตอนที่เขาเรียนเรื่องเอ่อสารพันธุกรรมเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะอาจจะเป็นตอนม ห้า ค่ะแต่ว่าม สี่ เนี่ยยังไงเขาก็คือต้องรู้จักโครงสร้างนะคะแล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานนะคะของ ดี เอ็น เอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงเห็นถึงการ สกัด ดี เอ็น เอ อย่างง่ายนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายนะคะอุปกรณ์ไม่ได้ยุ่งยากนะคะคุณครูก็อาจจะเตรียมเป็นผลไม้ค่ะนะคะก็ ใช้มะละกอกล้วยนะคะนะคะได้หมดนะคะอาจจะเป็น หอมใหญ่ก็ได้นะคะพืชผักผลไม้นะคะที่ที่ที่สะดวกหามาได้นะคะจากนั้นก็ หั่นค่ะหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะคะใช้หั่นนะคะจะดีกว่าการปั่นนะคะเดี๋ยวเราจะมา discuss กันว่าทำไมไม่ควรปั่นมันนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็ทำการบดนะคะในโกร่งก็ได้นะคะหรือว่าอีกทางหนึ่งที่สะดวกดีก็คืออาจจะใส่ถุงนะคะแล้วก็ นี่เลยค่ะนะทำการ ขยำมันนะคะให้เละๆอย่างเงี้ยจะง่ายดีกว่ามะละกอเนี่ยมันมันนิ่มอยู่แล้วนะคะ ก็คือช่วยให้มัน บด นะคะ จากนั้นก็ เอาออกมานะคะใส่ในบีเกอร์นะคะ เดี๋ยวจะใช้โกร่งบดก็ได้นะคะ คุณครูนะคะเตรียมอันนี้นะคะน้ำยาล้างจานนะคะผสมกับเกลือผสมกับน้ำนะคะ อัตราส่วนห้าต่อหนึ่งต่อสี่สิบห้านะคะ แล้วก็เติมลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งให้ให้ท่วมนะคะให้ท่วมชิ้นตัวอย่างของเรานะคะแล้วก็จะ คนนะคะ คนเบาๆนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ค่ะเมื่อครบเวลาแล้วนะคะเราก็เอามากรองผ่านผ้าขาวบางนะคะก็คือกรอง อันนี้ก็คือพอเราทำการ หั่นทำการบดนะคะแล้วก็เติมน้ำยาล้างจานลงไปนะคะก็จะเป็นการทำให้ เซลล์แตกนะคะนะทั้งเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็เยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะเราก็จะได้สารละลายออกมานะคะซึ่ง ทีนี้จะทำยังไงต่อถ้าจะทำให้เราได้ ดี เอ็น เอ ออกมาถูกไหมคะก็ต้องกำจัดส่วนอื่น นะคะที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะที่มีมากที่สุดเลยนั่นคือพวกโปรตีนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น คุณครูอาจจะใช้ ผงหมักเนื้อนะคะซึ่งอันนี้ก็คือจะต้องเอ่อเน้นย้ำว่าเป็นผงหมักเนื้อที่ต้องดูส่วนผสมข้างหลังอะค่ะจะต้องเป็นอาจจะเช่นมีส่วนประกอบของ สารสกัด ปาเปนสารสกัดจากมะละกอนะคะหรือว่าเป็นเป็นผสมพวกเอนไซม์ที่ที่ทำหน้าที่ ย่อยโปรตีนได้นะคะผงหมักเนื้อเนี่ยถ้าถ้าไปดูหลังซองแล้วมันเขียนว่าไบโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยอันนั้นจะใช้ไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นผงหมักเนื้อที่ที่ทำให้เนื้อนุ่มอะค่ะมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนนะคะก็จะเป็นการ กำจัดโปรตีนออกไปนะคะ นี่ก็จะ เติมลงไปประมาณห้ามิลลิลิตรนะคะ ประมาณ แล้วก็ อาจจะตั้งทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ อะพอครบเวลาแล้วก็มาเทใส่หลอดทดลองนะคะ ประมาณไม่เกินครึ่งหลอดนะคะแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะเติมแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนเขาเติมแอลกอฮอล์ที่แช่เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามา discuss กันนะคะว่าทำไมต้องใช้แอลกอฮอล์ แช่เย็นด้วยนะคะ ก็เติมลงไปประมาณสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็ ถือหลอดทดลองเอียงแบบนี้นะคะแล้วก็เท แอลกอฮอล์เย็นจัดลงไปนะคะ ประมาณสิบมิลลิลิตร ค่ะ นั้นก็ตั้งทิ้งไว้ค่ะตั้งทิ้งไว้แล้วก็ให้นักเรียนเขา สังเกตนะคะ สังเกตผลที่เกิดขึ้นนะคะ ว่ามี อะไรลอยออกมานะคะมีลักษณะเป็นเหมือนเอ่อเส้นใยสีขาวขุ่นๆนะคะ ปรากฏออกมาแบบนี้นะคะทำไมเมื่อเติมแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยนะคะ ถึงได้ลักษณะแบบนี้ออกมานะตรงที่เป็นอะไรเขาทราบไหมว่านี่คือ ดี เอ็น เอ นะคะ นะคะแล้วก็เขาก็ต้องอภิปรายให้ได้ว่าทำไมเมื่อเติมแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยนะคะถึงจะทำให้เราเห็น ดี เอ็น เอ ออกมานะคะ ค่ะก็ครบไปแล้วนะคะทั้งหกฐานนะคะที่เราทำการศึกษาปัจจัยนะคะที่มีผลต่อสารชีวโมเลกุลนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็สุดท้ายกรดนิวคลีอิกค่ะเดี๋ยวเราจะมา discuss กันต่อนะคะใน Google Meet นะคะว่า แต่ละฐานนั้นเนี่ยนะคะต้องอธิบายนะคะเน้นย้ำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจนะคะอะไรบ้างค่ะ